เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter ภาคFreedom Unite นะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ตั้งแต่4ดาวเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP แรกที่ผมได้บอกไป ถ้าจะคลิปเจนนะผม ตอนนี้ผมได้ไปทำเป็น special โอเค เป็นแบนกอนก้า ผมใช้เป็นชุดกุ้ง lobster ผมเนื่องจากว่ามันมี skill evade นะผม แล้วก็ Fishing Expert นี่น่าจะช่วยให้เราอันนี้ดีขึ้นครับผมการ ตกปลานะผม ก็ดีอยู่ได้ Scuttlefish มาด้วยนะผม มีโอกาสนะผม โอเค hot drink ส่วน Mega นะผม Mega Demon Dunk เนี่ยผมยังไม่ได้เอามานะผม คือผมจำสูตรค้ามันไม่ได้นะผม คือผม ไม่มีของนั่นแหละ ไม่ได้จำสูตรค้ามันไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่าในภาคนี้เนี่ย วิธีการทำน่าจะเปลี่ยนไปละมั้งนะ แต่มันอยู่ไหนวะมันก่อนกา ดู cutscene นะผมไม่ได้เอาปุ่มออกไปแล้วนะ แต่ว่า ก็จำปุ่มไม่ค่อยได้นะผม แต่ว่าผมก็ยังใช้นิ้วอยู่นะผม ไม่ได้ใช้คอนเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ใช้ จอยสติ๊กนะผม จอยสติ๊กไม่รู้ทำไมเป็นทับใช้ไม่ได้ น่าจะพังไปแล้วมั้งไม่รู้ แล้วก็ไม่เป็นไร มันกอนก้า หัวหน้าคอนก้า เอ้ยไม่ใช่ดิ น่าจะเป็นมันโก้ มันโก้ ตัวนี้ น่าเป็นดูลักษณะแล้วน่าจะแพ้ธาตุไฟนะผม แล้วก็คำรามได้ด้วย ก็แน่ครับผม monster ส่วนใหญ่เนี่ยในสีตั้งแต่4ดาวเนี่ยเกือบทุกภาคนะผม คำรามเสียงดังหมดเลยตั้งแต่4ดาวขึ้นไปนะผม evade เว้ย หากไม่มี skill evade ทำแบบนี้ไม่ได้ผมสำหรับว่าไม่ใช่ดิ สำหรับใครที่อยากรู้นะผมว่าชุดเนี่ย ส่วนผสมมันต้องใช้ lobster นะผม หาจากตัว Plesioth นะครับผม เดี๋ยว ผมอยากรู้ว่าเขาบอกว่า skill กะนี้ แย่ลงครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรหากเรากะไม่ได้เราก็ แต่เราลองหน่อยลองหน่อย ไม่ได้ผลว่ะ รู้สึกว่าในภาคนี้มันจะไม่มีท่าตบนะผม อ๋อไม่โดนเว้ย ซึ่งผมไม่รู้นะผมว่าชุดนี้มันมีความสามารถแบบป้องกันธาตุอะไรได้บ้างนะผม โอเคมีทั้งป้องกันธาตุน้ำแข็งกับธาตุไฟ นะผม เดี๋ยวธาตุไฟใช่ไหมอ๋อ โอ้ป้องกันธาตุน้ำ30เลยครับผม เอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ยโดนทุบ แย่ลงจริงๆด้วย อ้าวไอ้แมวดีมากแมว อย่างน้อยก็ช่วยสตันมันได้นะ ผมไม่คืออันเนี้ยผมแบบทำแบบ เสียงสุดแล้วนะผม2เพราะว่าถ้าเกิดเป็นในภาค3เนี่ยผมตั้งไว้ที่3หรือ5นี่แหละ มันก็เลยเสียงดังไปผมลองไปดูได้ในคลิปเจนนะผม ค่าเจนโมรันอะ ที่ผมเขียนชื่อคลิปว่ามันบินได้ไงนะผมซึ่งผมก็ลองไปดูแล้วนะผมว่าการล่าครั้งว่าครั้งอื่นไปมันก็ไม่เป็นนะ ไม่รู้ว่ามันวักหรือเปล่านะผม ไม่รู้สึกว่าบันกอนก้าเนี่ยจะสามารถทำ damage ให้กับบันโก้ได้วะ มันไปแล้ว โอเคไปทางนี้ใช่ไหม โอ้โหตีหัว โอเค โอ้ยเมื่อกี้เป็นอะไรวะ โอ้ไม่มี skill fast charge ก็เลยไม่ได้อะผม มันก็เลยแบบชาร์จเยอะไม่ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยผม มีชุดว่าผมจะทำชุดคูชาผมหาผมสามารถลากคูชาได้นะผม เพราะว่าชุดคูชาเนี่ยคือมันช่วยในการชาร์จไง มันช่วยในการชาร์จนะผมมันก็เลยดีสำหรับผม แดดมันแดดตัว โอเค โอ้โชคดีโชคดี รู้ว่าลิงพวกนี้จะสามารถมุดดินได้ด้วยนะ เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ ใกล้ตายแล้วครับผมแต่ว่ามันจะไปนอนที่โซน3ครับผม แต่ว่าโซน3เนี่ยมันไม่ใช่แบบ เอ้ยแต่เดี๋ยวเอ้ยแต่เดี๋ยว รอก่อนผมลืมไปผมว่ามันจะไปเดี๋ยว อ๋อข้างบนไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอไปกิน กินนี้ก่อน เลชั่นครับผม เลชั่นอ้าว เฮ้ย โจมตีได้เว้ย มานี่สิเพื่อน เอออย่างนี้นี่แหละที่ผมต้องการ แต่ผมลืมบอกไว้ผมว่า หลังจากนี้แล้วน่ะเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะพา ทุกคนเนี่ยไปทำ quest ปลดล็อกเกียนกาลูก้ากันนะครับผม เดี๋ยวตัดไปก่อนเลยโอเคฮะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะผมต้องใช้เป็น ดาบของบอนกอนก้าผมเนื่องจากว่าเย็นคุคูเนี่ย มันต้องใช้ประมาณ10นะผม เฮ้ยเดี๋ยวดีเลยได้ไฟ resolution มาผมอย่างนั้นก็ลดไป โอ้ลดไปเยอะเลยอะผม โอเคมันจะมี quest หนึ่งทำแค่5ครั้งก็ได้แล้วครับผม นะ ทำแค่5ครั้งก็ได้ครับผมนี่ครับผมก็คือ quest Trap by Dian Kuku ครับผม Trap by Ian Kuku ซึ่ง Ian Kuku ที่เราจะเจอก็จะมีเดี๋ยวผมไปพาไป ก็จะมีบูเอียนคุคูนี่แหละ อยู่โซน2ครับผมโซนที่เราได้ไปเจอกับ ไกเซลอตนะผม นี่ โอ้ย โอเค เออ เอ้ย มาเซลเฮ้ย ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ไป ไอ้เวรเนี่ย อะไรวะเนี่ย แมวเดี๋ยวนะแมวมันไม่ช่วยเลยเหรอ โอเคเหตุผลที่มันยังไม่ทำท่าเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่มันจะนอนนะผมมันก็เลย ยังไม่แบบทำท่านะผมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่แบบเหมือนกับทำท่าแบบใกล้จะตายเลยแบบเนี้ยมันจะ โอเคมันย้ายมาโซนนี้แล้ว มาปุ๊บก็โจมตีเลยเหรอโดนมันเหยียบไป ใกล้ตายแล้วเอา อ๋อใช่เมื่อกี้ น่าจะรีเลือดไปนิดนึงแหละ ตายแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวเราเก็บเกรดจากพวกศพพวกนี้ก็ได้ครับผมสำหรับศพบอสนะครับผม ในภาคเก่าๆเนี่ยทำได้นะ เห็นไหม คือเราสามารถแบบทดสอบอีกครั้งได้นะผมว่าตรงไหนเป็นจุดอ่อน โอเคก็คือที่ผมบอกไปก็คือมันจะมีการแบบกระตุกหน่อยนะ ยิ่งในภาคเก่าเนี่ยยิ่งดูง่ายอะผม มันจะเหมือนแบบว่ามีอะไรขัดๆนะผม โอเคแต่ผมอาจจะทำอันนี้แค่ quest เดียวครับผม ผมแค่บอกครับผมว่าวิธีการปลดล็อกนี่ทำยังไงก็คือการฆ่าคุกคูครับผม คุกคู10ตัวผม ก็เป็นเอ็นคุกคูนั่นแหละแต่ผม เป็นเอ็นคุกคูครับผมคือแบบจะฆ่าบูเอ็นคุกคูหรือว่า เอ็นคุกคูปกติก็ได้นะผม โอเค ก็ตายแล้ว โอเค โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย